นะคะ จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณบ้างเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เป็นดวงรายสัปดาห์ถึงคุณ ขึ้นมาพลังงานของเงินขึ้นมาเลยนะคะ ควีนถือเหรียญ เงิน น่าจะมีแนวทางในเรื่องของการเงินนะคะ ใช้ความรู้ใช้แบบความสามารถในเรื่องของการดึงดูดเงิน <coughs> โทษที เอาละค่ะ สัปดาห์นี้เหมือนคุณจะโฟกัสไปที่เงินเป้าหมายแล้วก็การจัดการในเรื่องของ detail บางอย่างนะคะ รวมไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ในสัปดาห์นี้คุณทำได้สำเร็จแน่นอนเพราะมันเป็นหนึ่งดาบ นะคะ ส่วนใหญ่คุณจะต้องเชื่อใน intuition ของคุณนะคะ ในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็เซนส์ภายในของคุณนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความมั่นใจบางอย่างในการตัดสินใจหรือลงมือทำชัดเจนมากเลยประสบการณ์นะคะ หรือความมั่นคงทางด้านการงานของคุณอย่างเงี้ย โอ้โหหนึ่งหนึ่งขึ้นมาเลย มีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ในเรื่องของความสำเร็จ ในสัปดาห์นี้หนึ่งแหละ สิ่งที่สองมันคือเรื่องดีๆเกี่ยวกับความรักเข้ามา ทางด้านการงานจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับ long distance หรือว่าคนรักต่างวัยอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีๆเข้ามาด้วย มาดูไฮไลท์หน่อยค่ะ ไฮไลท์ต้องระวังบุคคลที่สามหรือคนที่คิดไม่ดี แต่ใครที่ทำอะไรลับหลังคุณ คุณจะรู้ความจริง นะคะใครที่คิดไม่ดีกับคุณหรือใครทำอะไรลับหลังคุณ คุณจะรู้ความจริงภายในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็จะมีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หลายคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง แล้วก็การเดินทางก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย แต่ The Star นี้คือแบบไม่ว่าคุณจะทำอะไรในสัปดาห์นี้นำผลงานออกสู่สาธารณะ อันนี้ก็จะโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ หรือรวมไปถึงคุณจะเคลียร์จัดการเรื่องของตัวเองจะฮีลใจนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่แบบเยียวยาบาดแผลก็จะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน แต่บางสิ่งบางอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลย นะคะ ในสัปดาห์นี้ แต่เรื่องเด่นๆของคุณแน่นอนคุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาให้คุณได้ไขว่ได้คว้า แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ ความรัก นะคะ อย่างเช่นทำ ถูกโกหก ถูกทำอะไรแบบลับหลังนะคะ หรือคำนินทาคนที่ toxic อะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ มาดูพรสามใบให้คุณสุดท้าย อ่ะคุณจะได้รับความช่วยเหลืออยู่นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณมี conflict กับใครหมอโบไม่รู้เขาคนนั้นอาจจะอยากมาขอคืนดีคุณก็ได้นะคะ หรือว่ามาขอความร่วมมือจากคุณ แต่ที่แน่ๆคุณได้รับความช่วยเหลือนะคะ ในสัปดาห์นี้ แล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องฉวยโอกาสเอา ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะ love ๆค่ะ
เปิดพลังจักรวาลผ่านไพ่ตื่นรู้ในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่ไม่ใช่แค่คลาสดูดวง แต่มันคือประตูสู่การเข้าใจพลังภายในของคุณเอง เรียนรู้การอ่านไพ่แบบจิตวิญญาณ เชื่อมโยงพลังจักรวาลกับเส้นทางชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรืออ่านไพ่มานานแล้ว คลาสนี้จะ up level การรับรู้ของคุณจนคุณสัมผัสได้ คลาสเข้มข้นสอนสด เข้าใจง่าย เปิดพลังไพ่ทุกใบให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งการเยียวยา รับจำนวนจำกัดเพื่อการโฟกัสแบบลึกจริงสมัครตอนนี้ พลังของคุณกำลังรอการปลุกให้ตื่น